สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ไปประชุมนะครับกับผู้ใหญ่มานะครับแล้วก็ได้ล่วงรู้ความลับมานะก็จะแอบเอามา spoil น้องๆแล้วเดี๋ยวดูกันว่ากิจกรรมในงาน BRU Fan Meet ครั้งแรกเนี่ยน่าตกใจแค่ไหนเดี๋ยวไปดู react น้องๆกันครับผมโอเคครับลิกกี้รู้ไหมครับว่างาน fan meet ที่จะถึงเนี้ยมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะเอาเป็นว่าพี่กระซิบบอกแล้วกันว่ากิจกรรมในงานนะสำหรับคนที่ซื้อบัตร 1,590 กับ 1,990 เนี่ยมีโอกาสแบบได้ร่วมลุ้นนะ
เอาดี
เออ
โอ้ยโอ
แจกในงานนะใค้รที่
ย
เวอร์ เวอร์ได้ในงานนะ
ใช่เหรอ
จริง
ขอบคุณสำหรับรางวัล
จริงตกใจไหมตกใจไหม
เฮ้ยตกใจอันนี้ตกใจนะ
ว้าว
แพงมาก
รางวัลที่สองเป็น เดี๋ยวเวอร์วะ
บริจาค
ว้าววะ
ว้าว
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับ ก็ถือว่าพลาดมาก เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองถือว่าใหญ่มาก
คุณอย่าพลาดนะ มีของแจกนะที่งาน คุณอย่าลืมไปซื้อบัตรกันนะครับ
คือถ้าใครไม่ซื้อบัตรนี้ถือว่าพลาดนะโห มีสิทธิ์ได้ลุ้นแจ็คพอตอะเหมือนแบบถูกหวยอะ โอ้โห โคตรคุ้ม
เป็นแสนแสนแสน
โอเคครับหลังจากที่ไป spoil น้องๆน้องๆก็ตกใจกันนะก็ตาม react ที่เห็นเลยก็หวังว่าทุกคนจะมาเจอกันที่งาน fan meet BRU ครั้งแรกนะครับผมจัดครั้งแรกเลยนะรับประกันว่าพวกเราใส่เต็มแน่นอนแล้วของคุ้มค่าราคาทุกชิ้นนะเพราะว่าแบบจริงๆแค่ของเนี่ยก็ cover ตัวของค่าใช้จ่ายแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีตั๋วนี่ต้องรีบไปซื้อนะครับผมไม่มีนี่พลาดมากผมบอกเลยเดี๋ยวรอประกาศอีกทีหนึ่งด้วยก็จะยิ่งรู้แล้วก็ตอนนั้นน่ะผมกลัวว่าคุณจะไปแย่งกันนะครับสำหรับบัตร1590และ1990เท่านั้นนะ1590 1990เนี่ยได้ร่วมลุ้นรางวัลยังไม่พอนะครับได้ของอีกเพียบนะไม่ว่าจะเป็น yearbook นี่ชุดแบบนี้เลยชุดนักเรียนแล้วก็มีปักชื่อเรานะครับแล้วก็มีบัตรห้อยก็คือคุ้มแน่นอนอย่าลืมไปซื้อตั๋วแล้วก็มาเจอกันเยอะๆนะครับผมไว้เจอกันนะงานวันที่26กรกฎาคมนี้ Lido สยาม BRU Fan Meet ครั้งแรกไว้เจอกันครับผม